สวนสัตว์ตามใจก็เปิดบริการอีกแล้ว เราไม่ปล่อยให้ผู้ชมรอนานนะ อันนี้คือ ผมสร้างรั้วไว้ก่อนเลย ผมรู้สึกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา โอเค เราก็มีข่าวดีถึง2อย่างนะ ในคลิปนี้ นั่นก็คือ1เจ้าเต่าของเราอเดลล่า อเดลเล่ อเดลเล่หรืออเดลล่านี่แหละ สักชื่อหนึ่งคือ เขาได้ ไข่ของเขาได้ฟักแล้ว ซึ่งก็มีน้องเต่ามาอีก2ตัวนั่นก็คือ1คารอส นี่เจ้าคารอส เป็นเต่าเพศผู้นะ แล้วก็ status คือ จะว่าไงดีอ่ะ ก็ ถือว่าโอเคเลย แบบเหมาะแก่การเป็นพ่อพันธุ์ กับอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือเขาอยู่ไหนนี่ปะ เจ้า คลาร่าตัวเมียนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็เหมาะเป็นแม่พันธุ์อีกแล้ว เพราะว่าทุกอย่างคือแบบสูงหมดเลย ซึ่ง อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมอาจจะต้องเลือกปล่อยน้องใช่ไหม ซึ่งคราวนี้ผมได้ทำหมันเจ้าอเดลไปแล้ว ซึ่งเจ้าอเดลเนี่ยจะไม่มีลูกอีกแล้ว แต่ว่าผมกำลังคิดว่า1ใน2ตัวเนี่ยผมจะเก็บไว้เพื่อ เดี๋ยวจะซื้อเต่าอีกสัก1ตัว ก็ต้องดูว่าจะเก็บตัวไหน จะเก็บตัวผู้หรือจะเก็บตัวเมีย เพื่อมาเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ แล้วก็ตัวหนึ่งก็อาจจะต้องปล่อยน้องไปเนาะ ออกไปสู่ธรรมชาติเพื่อเก็บค่าใบไม้ โอเค ก็จะมีข่าวดี เรื่องแรกก็เรื่องนี้ก่อน ส่วนเรื่องที่2ก็คือ เรา จะมีแมวใหม่แล้ว ขนาดกรงก็จะใกล้เคียงกับ เจ้า อะไรนะ เจ้าจากัว เจ้าเสือดาว แต่ ภูมิประเทศของเจ้าน้องตัวนี้แตกต่างกัน นั่นก็คือ โคก้า หรือ เขาจะมีชื่อเรียกอีก2ชื่อ นั่นก็คือ ถ้าเป็นภาษาไทยคือเขาคือเสือภูเขาใช่ไหม แต่เราก็จะมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า สิงโตภูเขา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะมีพูม่า กับ Lion Mountain ซึ่งเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันนะ แบบ มีหลายชื่อเรียกแต่ ก็เป็นสัตว์ตัวเดียวกันนั่นเองมา ที่เราต้องสร้างเนี่ยเพราะผมว่าผมอาจจะเสียเวลากับการสร้างภูเขาให้น้องนะ ตอนแรกแบบผมจินตนาการไว้ว่าแบบทำภูเขาสูงหน่อย ทำภูเขาสูงนิดนึงประมาณนี้ ทำ ภูเขาสูง13เมตร กว้าง15เมตรไปเลย ประมาณนี้ ผมก็คง เขาคงไม่ เราก็เอาเยื้องๆกันหน่อยก็ได้เนี่ยประมาณ เดี๋ยวเราก็ ไม่ใช่สิ เจ้าแมวที่บ้านผมตอนนี้ก็เล่นอะไรก็ไม่รู้นะตบแกนทิชชู่เล่นสนุกสนานเลย โอ้ย พ่อกำลังทำงานอยู่นะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน เขาเล่นสนุกอยู่คนเดียว พ่อนั่งทำงาน ประมาณนี้ก่อนแล้วเราก็ ทำให้มัน ราบเรียบนะ โอเคได้แล้วเราพอมองเห็นภาพแล้ว เราก็จะมาทำ ต่อ ประมาณนี้น้องก็น่าจะใช้ชีวิตได้ขึ้นได้อะไรได้ อันนี้ ความกว้างเราลดมาเลย แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็เจ้านี่ก็จะแตกต่างจากเจ้า African Wild Dog โดยสิ้นเชิงก็คือ เราต้องกลับมาทำป่าทึบให้น้องอีกแล้วนะ เพราะว่า น้องจะเป็นสัตว์ขี้อายต่อคนอะไรอย่างนี้ เราต้อง ทำ ต้นไม้เยอะๆให้น้องด้วย โอเคนี่ ประมาณนี้โอเค ไหนเรามาดูภูมิภาคของน้องน้องจะอยู่ที่ โซนจะเป็นอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เนาะ ผมจะทำเป็นธีม คือเขาอยู่ใน tropical อยู่ได้โว้ เขาอยู่ได้หลายที่นะ เราทำเป็น temperate กับ taiga ดีกว่า เอ๊ะทำเป็น taiga ดีกว่าไหม เพราะน้องอยู่แต่บนเขาเป็นหลัก เขาเป็นหลัก ก้า continent ก็เป็น north south โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปว่า เจ้าคูก้า เจ้าโคก้าหรือเสือภูเขาเนี่ย คือน้องได้ชื่อว่าเป็น แมว สัตว์สายพันธุ์แมวที่ ใหญ่ ที่สุดในแถบแบบอเมริกา แบบในแถบอเมริกาเหนืออเมริกาใต้อเมริกากลางน้องคือสัตว์ประเภทแมวที่ตัวใหญ่ที่สุดนะ คือแบบ แบบผมแบบโอ้เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของแถบนั้นอะ ผมก็ไม่รู้นะฝั่งเอเชียเรานี่คือแสดงว่าฝั่งเอเชียเราต้องมีใหญ่กว่าคืออาจจะเป็นเสือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละผมว่า แต่แค่ว่า เขาไม่ได้อยู่แบบเป็นภูเขาสูงขนาดนั้น มันก็เลยอาจจะแบบ แตกต่างกันนิดหน่อย อ๋อนี่ เดี๋ยวผู้ตรวจเขาจะมีคนตรวจไอ้นี่มาทุกๆทุกแบบทุกๆปีนะ เขาเรียกว่าอะไรคนตรวจแบบตรวจว่าแบบสวนสัตว์เราผ่านมาตรฐานไหมแบบ คือตัวแบบคอกเลี้ยงน้องอย่างเงี้ยแบบได้มาตรฐานไหมอะไรแบบนี้ ก็ซ่อมเสียไม่มีใครไปซ่อมแล้วเนี่ยเอ้า ไหน ปีเราเปลี่ยนเป็นทุกๆ6เดือน โอเค เราก็มาทำกรงให้เจ้าคูก้ากันต่อ สร้างสนุก พอมีภูเขาแล้วแบบมันสร้างสนุกจังเลย มานี้ก่อนละกันเนาะ เราไปดูฮาบิทัตเขาก่อน ก็ควรจะสูงไปเลยนะ แล้วก็ปิด กันน้องกระโดดออก มา ผมว่าพออยู่นะ โอเคประมาณนี้ ได้แล้ว เรามาทำ habitat ให้น้องก่อน เขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่อะเราเอาไซส์นี้ไปเลยดีกว่าสำหรับ2ตัว โอเค ใส่นี่ไปด้วยนี่ habitat ของสัตว์แถบไทก้าเราต้องจริงจังหน่อย มีไอ้นั่นไหมมีอะไรที่แบบระยงระยางที่ ไอ้ที่นอนเขาได้ไหมถ้าไม่มีก็จะได้ไม่ใช้ ไม่มี โอเคมีก็ไม่มี เราก็เอาที่รับเล็บยักษ์มีไหมเนี่ยมัน เป็นแมวนะไม่มีหรอ อ๋อนี่ไงที่รับเล็บยักษ์นี่อันนี้ ปึ๊บ รับเล็บแมวยักษ์นะ แล้วก็ ของเล่น ต้นไม้สำหรับฝนเล็บ ตรงนี้ต้นหนึ่งเอาไว้ข้างหลังต้นหนึ่ง เผื่อเขาอยากจะหลบคนบ้างนะ เราก็จะติด ไว้แถวๆนี้ เผื่อน้องเดินผ่านน้องก็ รืด ล้อเล่นล้อเล่นไม่ควรเกิดขึ้น เราเอาน้ำไว้ หลังต้นไม้ ส่วนถาดอาหารเรา เขาอยู่กันแบบเต็มที่2ตัวนะเพราะงั้นเราใช้ถาดเดียวแล้วก็ถ้ามีลูกยังไงเราก็ คงใช้เวลาไม่นานในการปล่อยลูกของเจ้า เสือภูเขาออก ตรงนี้แล้วกันเตี้ย ต้องสูงกว่านี้ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้ว เรามีอันนี้ ซึ่งเราไม่ต้องมารีเสิร์ชทุกอย่างนะเพราะว่า เหมือนเวลาแบบถ้าเป็นแบบ ของเล่นประเภทเดียวกันเนี้ยมันจะเป็นประเภทเดียวกันหมดเลยที่เป็นแบบสัตว์ตระกูลแมวอ่ะ ของเล่นมันก็จะพ่วงกันมาหมดเลยนะ เพราะงั้น เราจะไม่ต้องซีเรียสว่าเอ้ยแบบของเล่นน้องจะมีไหมมันมีแน่นอนเพราะว่า เรามีแมวตัวอื่นอยู่แล้วด้วย โอเค Climbable Platform เหรอ เฮ้ยอันนี้ผมก็ว่าน่าลองอยู่นะ ทำเป็น คือถ้ามันเป็นเขาบอกว่า climbable ก็เท่ากับว่ามันต้องปีนได้สิถูก ผมอยากลองทำแบบ ที่ปีนผาขึ้นมา ปีนผาจำลอง เขาปีนขึ้นมาประมาณนี้ไหม คงไม่เกินความสามารถเสือภูเขา โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเรายังไม่มีอุปกรณ์ฝึกล่าของเขานะ วางสัก2ตัว โอเคครบแล้ว มา เราก็รับเจ้าเสือภูเขาหรือคูก้าของเราเข้าสู่โรงเลี้ยงกันดีกว่า เข้าสู่เขาเรียกอะไรนะ แบบคอกเลี้ยง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นทางเดินไอ้นี่เข้าไปนะ เอาไว้ตัดกับถนนของหมา ของแบบเลนที่เป็น ของสุนัขอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราทำไว้ก่อนเลย เราก็ติดอันนี้เข้าไป ประตูเข้าออกสำหรับพนักงาน ผมก็คือติดไม่น่าจะซ้ำกันเลยนะเนี่ย เบลอๆไปเรื่อย โอเค เจ้าคูก้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ อะไรเนี่ย เต่าเครียดเหรอ ต้องมาซ่อมแล้ว เรียกพี่ช่างมาก่อน มา เจ้าคูก้ามาได้แล้ว นี่คือเราก็ได้ของดีมาทั้งคู่เลยนะ คือแบบ เรื่องแบบสืบพันธุ์ทั้งสองตัวคือ status ดีมาก เพราะงั้นคือไม่ต้องห่วง Habitat ต้องซ่อมแล้วอะ mechanic คุณต้องมาทุก6เดือน อุ้ย เฮ้ย เจ้าหมาคลอดแล้วอะ คือผมว่าแต่ดูนู่นดูนี่นะ ดูซิ research อะไรไปได้ research ของเล่นเจ้าจากัวเพิ่มได้1แล้วใช่ไหม ดูก่อน ของเจ้าจากัวเราได้อะไรเพิ่มมา ก็ได้เป็นของเล่นกับที่ให้อาหาร ส่วนเจ้าของ African Wild Dog เราได้เป็นที่ให้อาหารกับของเล่นเหมือนกัน โอเค ดูของเล่นเจ้า African Wild Dog กันก่อน เดี๋ยวดูซิของเล่นใหม่เป็นอะไร นี่หรอ อ๋อที่ให้อาหารอีกแบบนึง เรามีหลายตัวนะ เราก็ใส่ไปเลย 3 อัน แขกคิดว่ายังถูกไปอีก2เหรียญ ของเด็กก็10เหรียญไปเลย มาดูของเจ้านี่กันสิฟูก้าโอเคไหมกับกรงที่ให้อยู่ เจ้าคูก้ามีตัวหนึ่งชื่อเท่มากนะตัวเมีย โอ้ตัวผู้ชื่อมูทะ มูต้าแล้วตัวเมียชื่อมายาฮ่า ผมแบบชอบชื่อมากชื่อแบบ มอไซค์ เฮ้ยนั่นยามาฮ่านี่หว่า อันนี้ฮามายาเนี่ย มายาฮ่าเฮ้ย เฮ้ย ตลกชื่อน้องว่ะ แต่ดี เท่ดีเท่ดี อ๋อนี่ช่างกำลังซ่อมอยู่โอเค สิ่งต่อมาที่เราต้องทำคืออันนี้ผมได้ติดนะก็คือ ผมลืมติดที่นี่ ลืมติดเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟกับที่นี่กับน้ำ โอเค ที่เหมือนเห็นผมไปอีกอย่าง เจ้าโอก้า ก็ไม่ได้มีของเล่นอะไรเพิ่มนะ เดี๋ยวเราต้องดูเจ้าจากัวด้วยนะเผื่อเจ้าจากัวมีแต่เจ้านี้ไม่มีอะไรเพิ่มเป็นพิเศษ อ๋อผมลืมติดเครื่องปรับอากาศนะ ใช่ใช่ติดเครื่องปรับอากาศ โอเคคือ เจ้าโคก้าของเราเนี่ยก็อยู่ในอุณหภูมิแบบติดลบจนถึงสูงมากนะ แบบ43องศา แต่เราก็จะติดให้เขาเนี่ย โดยประมาณ บนที่พักเนี่ย เราจะเอาสัก เราเอา0องศาไปเลย ฮะ ปลอดไฟ อะไรวะ อ๋อมีจุดที่แบบ ก็ไม่ได้มีอะไรนะทุก ที่เขาไปดูทุกๆลงคอกเลี้ยงของเราอ่ะ คือดีหมดเลย อ๋อเรื่องการเรียนรู้ไม่ค่อย ก็นะ ก็ยังไม่ได้ขนาดนะได้เต็มตัวขนาด เราต้องมี ตู้บริจาคตรงนี้ด้วย เกินมาหน่อยหนึ่งเว้ย โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็ปล่อย research ไอ้นี่ไปด้วยนะ Broken Barrier อีกแล้ว หนีออกมา เอ้ย โอ้โห ออกมาหมดเลย ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มีใครมาจัดการให้เราเลยอ่ะ ผมว่าผมเรียก mechanic มาแล้วนะ ด่วนๆเลย แต่ปัญหาคลิปนี้ อาจจะเป็นวันต้อนรับเจ้าเสือภูเขาของเราซะหน่อยใช่ไหม เสือภูเขาของเราก็คือ อ๋อเรายังไม่ได้เซตอันนี้ให้เขาเลย อะไรอ่ะ เซตไปเลย เรายังไม่ได้เซต work zone ให้เขานะ คือ work zone ที่1กับ work zone ที่2จะต้องช่วยกันดูแลนะ เจ้านี่ ร้อย สวยงาม เราต้องติดไว้2ฝั่งเลย เฮ้ย mechanic อะ mechanic ทำงานกันช้าจังเลย โอเค คลิปนี้ก็อาจจะรวดเร็วนิดนึง เพราะเราจะทำรั้วไว้ก่อนเนาะ ต้นไม้สูงอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ผมยังอยากเห็นเขาปีนไอ้นี่อยู่นะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ใน อาจจะเป็นคลิปต่อๆไป ไหนไหนไหน เขาไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่อยู่นี่กันหมดเลย โอ้ย นี่กระโดดไปมา เจ้าตัวเมียนะไหน ขอดูสิ อ๋อเขาจะไม่มี ต้องใช้คำว่า เอ้า หลุดออกมาอีก ไงล่ะเนี่ย โอเค ระหว่างนี้เรามาดูลูกของ เจ้า African Wild Dog ดีกว่าตะกี้ผมเห็นอยู่นะ เหมือนจะเห็นอยู่ตัวเล็กๆวิ่งไปมาเนี่ย น้องเข้ามาแล้วก็ บ็อกซ์ สองตัวนะแล้วก็มีหลุดอีกตัวหนึ่ง ทำไมยังไม่มีใครมารับน้องไปอ่ะ เฮ้ย พนักงานทำอะไรอยู่เนี่ยวิ่งมาแล้ว นี่ต้องเสียเวลา หาเด็กน้อยเลย อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เจ้าฮาดิยา เจ้าแจ๊ส เอ๊ะ นั่นก็อเมอร์ นี่ไง โอ๊กบอนน่า บอนน่าโอ้ นี่คือลูกตัวลูกนะ เป็นลูกของใครเอ่ยเราสามารถเช็คได้ด้วยนะ นี่เราเช็คที่ parents ก็คืออเมกับซาบา ทั้งสองตัวเป็นลูกของตัวนี้เจ้าตัวนี้ ต้องเรียก keeper มาให้อาหารหน่อยละแสดงว่ามีลูกตัวเดียวเองเหรอไหนผมขอเช็คหน่อยนะ เพราะตอนแรกเรามีชาย3หญิง2ก็ได้ อ๋อเรามีชาย2หญิง2เหรอ เจ้าโอ๊กบาน่านี่คือเป็นลูกตัวเดียวเลยเพิ่งเกิดมาเลยโอ้ ดีใจกับเจ้าหนูนี่ด้วย หน้าตาดูจิ้มลิ้มสุดเลยนะ โอเคเรากลับไปดูกรงของเจ้าคูก้ากันอีกสักรอบ อะไรกันอยู่ ก็ยังคงเล่นกันอยู่เนาะ มา รอบเนี้ยเราก็จะมีเกมให้เล่นกันเล็กน้อยนั่นก็คือนี่เลยทุกคนอาจจะพอเห็นคร่าวๆบ้างแล้ว คือกรงนี้เนี่ย ผมกะว่าในคลิปต่อไปอ่ะ ผมจะ รับเลี้ยง อีกสักหนึ่งตัวแต่ซึ่งไม่ใช่ทั้งแมวไม่ใช่ทั้งหมา แล้วผมก็คืออยากให้ทุกคน ทายให้คุณผู้ชมทายว่าผมจะรับเลี้ยงเป็นตัวอะไร อย่างแรกเลยเนี่ย คำใบ้ผมมีอยู่2อย่างนะคือ1ดูเจ้านี่ นี่ นี่คือทางเข้านะแบบเหมือนเป็นโพรงใช้คำว่าเป็นโพรงนะอ่ะ นี่คือหนึ่งละ สองคือดูสภาพแวดล้อมดีๆดูสภาพแวดล้อม ว่ามันเป็นยังไง เป็นอะไรประมาณไหนแล้วก็รู้ว่าผมทำสูงแค่1 เมตร 30มีคำใบ้3อย่างเลยนะ ซึ่งอ่ะผมไม่ต้องห่วง ผมจะมีการเปิดให้ดูก่อน เปิดให้ดูช้อยของผมนั่นเอง ช้อยของผมคือ เจ้าตัวแรกคือ Blacktail Prairie Dog โอ้ย ส่วนเจ้าตัวที่2เนี่ย ก็คือ เจ้างู Western Diamondback Rattlesnake นะ แล้วก็3คือ Gila Monster ก็เป็นกิ้งก่าประเภทหนึ่ง อ่ะก็ลองทายกันมาดูว่าจะเป็นเจ้าตัวไหน แต่ผมต้องบอกกันนะว่าทายถูกไม่มีรางวัลให้นะทุกคนคือ ไม่รู้จะให้รางวัลอะไร แบบว่ามันไม่รู้จะให้รางวัลอะไรจริงๆอ่ะก็แบบทายกันเล่นๆดีกว่า ก็ ถ้าใครทายถูกก็อาจจะมีรางวัลเป็นแบบ อ่ะให้ลองได้ว่าจะให้ร้องขอมาว่าอยากให้สร้าง อยากให้รับเลี้ยงอะไร แล้วผมจะ ลองดูถ้ามันมีก็จะทำให้ ก็จะสร้างให้เนาะ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบประมาณนี้คือ เราก็มีเกมอยากให้คุณผู้ชมได้มีส่วนร่วมกับเราบ้างอะไรเงี้ยมีมาเมนบ้างสนุกสนุก อย่างนั้นคลิปนี้จากกันไปโดยกับ ที่ผมนั่งเติมถังขยะให้เต็มถนน เพราะแบบไม่ได้จริงๆขยะเต็มไปหมดเลย โอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน